คุณนอนหลับดีไหมคะ ถ้าคุณนอนหลับไม่ดี ตื่นง่าย ตื่นบ่อย ฝันบ่อย ไม่ควรพลาดคลิปนี้ค่ะ เพราะการนอนหลับที่ดีถือเป็นการมีหลักประกันสุขภาพที่แข็งแรง การกดจุดก็มีส่วนช่วยทำให้การนอนหลับนั้นง่ายขึ้นค่ะ แต่จริงๆแล้วเราก็ควรหาสาเหตุให้ชัดเจนและรีบทำการรักษาค่ะ จุดแรกที่แนะนำคือจุดเซินเหมินค่ะ จุดนี้จะอยู่ที่บริเวณข้อพับตรงเส้นเอ็นด้านในฝั่งนิ้วก้อยค่ะ การนวดกดจุดนี้ก็จะช่วยทำให้นอนหลับได้ดีขึ้น และยังช่วยปรับสภาพอารมณ์ในคนที่หงุดหงิดโมโหฉุนเฉียวง่ายด้วยค่ะ จุดที่สองคือจุดเนกวนค่ะ จุดนี้จะอยู่ที่บริเวณข้อมือห่างจากข้อมือด้านในมาสามนิ้วมือค่ะ อยู่กึ่งกลางเส้นเอ็น การนวดกดจุดนี้ร่วมกับจุดเซินเหมินก็จะช่วยทำให้นอนหลับได้ง่ายขึ้นค่ะ หากคุณลองทำแล้วอาการนอนหลับยังไม่ดีขึ้น การแพทย์จีนและยาสมุนไพรจีนก็เป็นทางออกที่ดีสำหรับคุณนะคะ ปัจจุบันเอินเวย์ได้ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการสกัด จึงสามารถสกัดสารออกฤทธิ์ได้อย่างเข้มข้นและแม่นยำ ซึ่งอยู่ในรูปแบบของยาสำเร็จรูป รับประทานง่าย มีสูตรเฉพาะที่จะช่วยปรับสมดุลหยินหยาง ปรับกาบาซีโรโทนิน ที่เป็นสารสำคัญในสมอง เพื่อช่วยให้อาการนอนหลับของคุณดีขึ้น และปรับสมดุลร่างกายแบบองค์รวมค่ะ ทุกปัญหาสุขภาพการแพทย์จีนมีทางช่วย เอินเวย์มีทางออก หากมีปัญหาสุขภาพหรือสนใจวิธีการดูแลสุขภาพตามทัศนะการแพทย์จีน ปรึกษากับแพทย์จีนของเอินเวย์ได้เลยค่ะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดสาระดีๆ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันข้อมูลดีๆด้วยนะคะ